ครับวันนี้จะมาอู้ถึงอันข้อบังคับในการเขียนค่าวของในแบบของท่านพญาพรหมต่อนะครับเออ ที่เราจะบังคับเมื่อท่านเขียนค่าวแบบนั้นแบบนี้นะครับเออที่จะประกวด ในงานเออไหว้สาพญาพรหมในเดือนเมษายนนะครับที่วัดสวนดอกนะครับเห็นไหม เขาก็อู้ไปหกข้อแล้วนะครับเห็นไหมอ่าแล้ววันนี้มาถึงข้อที่ หนึ่งจุดเจ็ดนะครับอ่าหนึ่งจุดเจ็ดเนี่ยเห็นไหม อันอ่ามันก็ล้ออันมาจากไอ้ ข้อหนึ่งจุดหกนะครับข้อจุดหกมันว่าอีในมันเนี่ยมันว่า <coughs> คือแต่งในอัน อ่าเนี่ยบาทที่สามเนี่ยบาทที่สามเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยบาทที่สามเนี่ย <coughs> คือผมมีสัมผัสกัน สักวรรคนะครับสักวรรคกันไหมวันนี้มันจะมาถึงอันนี้เนี่ยเนี่ย ไอ้บาทอืม บาทที่หนึ่งอ่ะบาทที่หนึ่งเห็นไหมอันนี้คือบาทที่หนึ่งเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้บาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยบอกว่าเมืองไหนเจ้านั้นอันนี้ก็บาทที่หนึ่งอันนี้จ่าลงสุดเนี่ยเนี่ยอยู่กว่าอาจารย์เนี่ยนี่ก็อันนี้คือบาทที่หนึ่งนะครับบาทที่หนึ่งสองสามเนี่ยบาทที่หนึ่งเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีข้าวมันไปเป็นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ยนะใช่ไหม ข้าวมันก็จะเป็นมีแค่สามสามบาทนี่นะครับไม่ใช่สี่บาทนะครับเออบางคนไปเข้าใจผิดว่าเป็นสี่บาท <laughs> ก็โอเคนะครับอ่าเอาข้าวมันมีสามบาทตัวนี้นะครับเห็นไหม อ่าเอาไปก่อนแล้วนะอันนี้ก่อนจะเขาจะแต่งเอาไปดูนะ อันนี้อันนี้คือค่าวของท่านพญาพรหมนะครับเห็นไหมเนี่ยอ่านมาเนี่ยอ่าที่ไปเจอในค่าวของท่านพญาพรหมเขียนนี้นะครับเห็นไหม บอกว่าเมืองไหนจักไปค้นคว้า บ่ป่งปล่อยฮื้อคนใด เต็มเท่าแก่ข้าว เดินทางบ่ไหวจักก้อยการไป โจรเถิงฮอดเจ้า เต็มนายมีผัวเตรียมแปงแฝงเฝ้า จักตามตัวเอาผ้ามัง <laughs> อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยที่เขาแต่งนะครับ จ่าลวงสุดอยู่ กวงงาจ้าง จักตีเสียวต้องจีเอาเฮ้ยเนี่ยเนี่ยอ่าเอาต่อเอาอ่านให้จบก่อนนะครับ อันนี้น้องแม่ป้องแขนเหล่า เอาเข่าป้าเอาสู่เมืองแพร่แก้ว เมืองโกใสเป็นไพ่บาดแบ้ว โหนตังเตียวก็โกงโอเคนั่นนั่นอันนี้กำตัวเเขาเขียนคืออันนี้บาทที่หนึ่งเนี่ยบาทที่หนึ่งเห็นไหม จ่าลวงสุดอยู่กวงงาจ้างจักตีสิวต้องจีเอา <laughs> นี่นี่นี่ท่านท่านดูนะครับ วรรคที่หนึ่งมันลงด้วยสุดนะไหม มันไม่มีสระอุดสระอุสระอุเนี่ยก็มันมีอยู่ในนี้ได้มันเนี่ยก็เป็นใช่ไหม อ่ามันมันมีแล้วมันก็เลย บาทเนี่ย ใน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 บาทที่สองเนี่ย วรรคที่สองเนี่ยไอ้วรรคที่สาม วรรคที่สองลงจ้างไม่ใช่ลงจ้างมันเป้มันไปสัมผัสกับม้างไปนะครับเห็นไหม มันมันมีสลางสลางตรงนี้เนี่ยวรรคที่สามนี่อะไรมันเนี่ยมันเป็นลงด้วยต้องมันเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จีเอาเห็นไหมนี่ต้องต้องก็บ่มีสลองสลองในวรรคที่สี่เนี่ย คือมันมาสัมผัสกับสักบาทนะแม่เนี่ยเปิ้นกับม่วนของเปิ้นไอ้มาจ่าลงสุดอยู่กว่างอาจ้างจักตีสิวต้องจีเอาแม่เนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้คือลักษณะของน้ำมายาผมประเดี๋ยวนี้มันถ้าจะแต่งกันอย่างนี้นะครับมา เอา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  เอาให้มันสัมผัสสัมผัสกันให้หมดนะก็ไอ้ปกว่าอย่างนี้นะจ่าล่วงสุด มุดในงาจ้างอ่า จัก จกมังงัง ออกมา <laughs> เอาอย่างนี้เนาะอ่าเนี่ยสมัยนี้น่าจะแต่งอย่างนี้แล้วกันไหมเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้คือลักษณะของค่าวพญาพรหมเปิ้นเปิ้นไม่ต้องสัมผัสกันนะครับเห็นไหมเปิ้นแต่พวกกับม่วนของเปิ้นเห็นไหมเนี่ยจะลงสุดอยู่กวงงาจ้างจักตีสิวต้องจีเอาเนี่ยเห็นไหม มาเดี๋ยวนี้ก็จะเอาสัมผัสกันให้หมดเนี่ยกุฏิกุฏิกุฏินะโอ้เอาจนมันมือผิวเลยมันมัน มันก็เลยอันข้าวมันเนื้อเรื่องมันไม่ได้นะมันมันเป็นยังไง ครับอ่าสรุปแล้วคือท่านไปแต่งนะครับในบาทที่หนึ่งเนี่ยนะอ่าเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับจากลงสุดอยู่กวางอาจ้าง จักตีสีต้องเจียวนะท่านต้องแต่งมาอีกหนึ่งบาทนะในข้อหนึ่งจุดเจ็ดเนี่ยนี่เนี่ยบาทที่หนึ่งแต่ว่านี่เป็นเป็นบาทที่สามนะเนี่ยเนี่ย อันบาทที่สามนี่ก็หนึ่งบาทนะครับบาทที่สองนี่ก็บาทที่หนึ่งนี่อีกหนึ่งบาทนะเนี่ยเอาเอาเอาอย่างละบาทนะครับอัน อันก็ถึงจะถึงต่อไปก็จะถึงข้อต่อไปแล้วก็อันอันได้ได้มาเจ็ดข้อแล้วนะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ขออ่าแนะนำให้แค่นี้นะครับ